สวัสดีพ่อพ่อแม่ด้วยครับ สวัสดี FC นะล่ะทางนั้นรถแองใน นำก้นเลยนะครับ FC อยู่ด้านหลังนะครับในวอทีนะครับ สวัสดี FC นะทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายเลยครับที่ติดตามคลิปนี้ก็ด้วยนะครับ คุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับที่เข้ามาอยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับที่ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับบ้านกอกตูมกันแล้วนะครับ สวัสดี FC นะ
สวัสดีจ้ายายาย
สวัสดี FC นะทุกท่านที่อยู่กับช่องโจ้สายเลยครับที่ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ
รถก็จนเมื่อย
ตามคลิปนี้กันเลยครับช่องโจ้สายเลยนะครับ
ก้นมันกูมือค่อยทั้งมือนี้ได้มีได้ไป
มา สวัสดี FC นะ ที่อยู่กับช่องโจ้สายเลยครับ ที่ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ สงสัยกลับแล้ว ในวันนี้นะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่อยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับที่ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ
อันนั้นค่อยมามอบทีหลังก็ได้ เพราะว่าเขาเน้นมาว่าต้องให้น้องผู้หญิงเนาะ
แม่เขาก็โทรมาให้
ไปธุระบอก
โทรตั้งแต่เช้าแม่ว่า แกก็พูดว่าให้รอญาติก่อน วันนี้ตอนเที่ยงแม่แกก็เลยโทรมาว่า
ตอนนี้
ญาติมายังยังไม่มา
กำลังแช่เท้านะพี่น้องนะ
แช่เท้ามาสะอาด
กินข้าวหรือยังนี่
กินข้าวหรือยังวันนี้
ยังครับ วันนี้มีอะไรกิน
วันนี้มีอะไรกิน
วันนี้มีผัดผักโอ้
ผัก
ผัดผัก
กินข้าวเจ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้าวเหนียวกินไม่ได้
กินข้าวเจ้า
กินได้
ข้าวเหนียวกินไหมข้าวเหนียวกินไหม
ไม่กิน
ไม่กินทำไมหรอ
ถ่ายยาก
มันถ่ายยาก
ถ่ายยาก และแม่มาต่อยข้าวเหนียวใช่ไหม
ใช่ เอาวันนี้เราก็มีของมาให้เนาะ ก็
เอาไหมครับ
จากคนใต้ไม่ทิ้ง
นะสวัสดี FC นะ
เดี๋ยวเราไปเยี่ยมไปยามดู
ไปเยี่ยมไปยามกันนะครับ
น้องชื่ออะไรนะ
ว่า
สวัสดีครับ
ครับแม่ลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่มาอีกแล้วพี่น้อง
โอ้บ่มีไฟบ่ในนี้
มีค่ะ
โอ้หลอดอยู่นี่ เอ
รออยู่กับไก่นึง
เป็นยังไง สบายดีบ่
สบายดีครับ
อ๋อนี่แช่น้ำอุ่นบ่
แช่เท้าแช่
แช่เท้า
โอ้วันนั้นเห็น FC คอมเมนต์มาบอกอยู่ว่าให้แช่น้ำอุ่น
โอ้
อ๋ออันนี้ก็แช่อยู่แล้วเนาะ
จ้า
โอ้ดี
แกทำตลอด
ให้แช่น้ำอุ่นให้แบบว่ากล้ามนงกล้ามเนื้อเขา
กล้ามเนื้อ
คลายกล้ามเนื้อบอกโอ้นี่นะ
อย่างสมมุติว่ามันกระด้างอยู่อย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะผ่อนคลาย
มันจะกะมันจะ
เฮ้ย
น้ำมันถือโดนน้ำร้อนมันก็จะคลาย
เราบอกสูตรนี้กับพี่อาทิตย์ไหมบอกแกหน่อยให้แกแช่น้ำอุ่นนะ
แช่น้ำอุ่น
ไม่แน่นะเส้นแกก็ยึดเหมือนกันเด้
โอ้
เออเป็นไปได้เด้
เนาะ
อันนั้นน่ะ
มันช่วยได้ไหมมันช่วยได้อยู่เนาะ
ช่วยได้แค่ในแต่ว่าพี่อาทิตย์น่ะแกไม่มีคนอยู่ดูแลแบบนี้
ใช่
อืม
เนี่ยบอกเพื่อนบ้านต้มน้ำร้อนแล้วก็ลวก ท่านนะขออนุญาตถ่ายนะน้องเขาก็ชม
เพราะว่า
อุ่นเนาะ
น้ำร้อนเราไม่ได้ต้ม
อาบแล้วบ่น้ำ
เอามาผสมกับ
อาบน้ำหรือยัง ยัง
ยืดสวย
ไม่อาบคนเดียวไม่ไหวต้องมีสองคน
นี่เขาเชื่อโชว์เลย
รอน้องผู้หญิงด้วย
ต้องรอน้องมา
แฟนอยู่ไหนอะแฟน
ไปธุระ
แฟนไปธุระ
กลับบ้าน
อ๋อกลับบ้าน
ผู้หญิงไม่อยู่
พาแม่ไปธุระ
แม่ไปธุระเพราะว่าแกก็มีลูกสาวเดียว ลูกสาวลูกคนเดียว
อ๋อนั่นก็เป็นลูกคนเดียว
ส่วนแฟนครับก็กลับบ้านกลับบ้านนะไปพาแม่ไปธุระไป
สองคน
มีพี่สาว
พ่อแม่ของแฟนก็ไม่
น้องชื่อน้องอะไรนะ
กันนะครับผม
ฝ้า ฟีฟ้าบ่ฟ้า
ฟีไฟ
ฟีฟ้า
ฟีฟ้า
อ๋ออันนั้นฟีฟ่าเกมเนาะ
น้องฟีฟ่า
โอ้ ผม
ฟีไฟนั่นเกม
เหรอ
ชื่อน้องน่ารัก
เกมเลยไหน
ฟ้า
น้องหน้าตาดีเลยนะทุกท่านนะโอ้นะฮะ
เป็นอะไรกินฮอดอันคนดูแลบ่
ครับ
เออกินฮอด
จะสร้างถามเจ้าก็ได้นะ
สร้างว่าเนาะ
มาที่เจ้าของก็ยังขึ้นหอดแดจังกึมแล้วนะ
เดี๋ยวของไปที่บ้านไปของไปที่ได้ขึ้นบ่
โอ้ผมก็คิดอยู่
อ่าอย่างนั้นเลยเนาะ
อ่ะเราไม่ลีลา
ไม่ดีหรอกไป
โอเคไป
บริลาบริลา
น้องผู้หญิงไม่อยู่แล้วก็มาใหม่
ไม่เป็นไรเราก็มอบให้
ไม่
นี่เลยเดี๋ยวเรา
เดี๋ยว
มอบนี่เดี๋ยวเราออกไปเอาของที่จะ
ไปเอาของนะครับผม
เลยดีกว่านะ FC ทุกท่านนะ
เอาของให้น้องกันนะครับ FC นะจะได้ฟัง
เรามาทำวันนี้
ต้นพริก
สวนเพาะพิน
เพาะพริกนะทุกท่าน
สวนเพาะพริก
พันกัน FC
เอออย่าไปลิ้น
เอาละลิ้นพันกันแล้ว
โอ้บ่าวเทโซ
ดังนะ
หลังรถ
ดังสุดทิพย์เลย
อ่ะบ่าวเทโซเปิดดากอาลาด
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์โชว์
เอกกี้แอลหักแล้วนะกลับบ้านไม่ไหวเลยเนี่ย
เอาอันนั้นให้ เพื่อนเฮาก้อนนั่นน่ะเรียกเขาแม่
นี่ทุกท่าน
แม่เขารอขึ้นรถนะพ่อ
อ๋อมีเบียร์มีเหล้าด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอิ้นแม่เอิ้นน้ำ
ลังลัง
มาทิ้งมาทางรถก็ได้
รถพี่ยังมือน้ำเดียว
เอ้ยยะเอ้ยยะ
อะไรอีกมีอะไรอีก
ไอ้นั่นไงปลาป๋อง
ปลาป๋องปลาป๋อง
ปลากระป๋อง
อันนั้นอะไรอ่ะ
ไก่
อ่ะปิดเอาใส่ผ้าเหลืองผมเอาเข้าไปหน่อย
ผมนึกว่ารถพระนั่นอยู่ไกลๆนี่รถคุณ
อ่ะโอ้ไม่มีมือถือผมไม่มีมือถือ ผมมีแต่โทรศัพท์
อ๋อมีแต่โทรศัพท์
นี่บอก เอาปลากระป๋องนี่บอก
เดี๋ยวหวาน
แบกไปคนเดียวเลยบอก
เออยืดแล้ว
เอาออกมาทำไมกล่อง
เอาไก่มาเลย ไก่เอามาไก่มาเลย
เออ
นึกไปลักไก่
ละมือไอ้เหรอ
โอ้ไม่ได้ถ่ายเบาจะโซ่ยกเลย
เออไปเลย
เบื้องต้น
นี่ เออ
อ่ะล้างแถมไปน้ำ ล้างแถมไปน้ำ
เออ
นะฮะนี่ก็
พี่วันเอ้ยเพชร
เนาะ
กดทาน
ท่มละมือท่มละมือ
นี่ครับผม นี่นะฮะ
ใครจะเป็นคนกล่าว
ไหนเข้ามา
มา
ผมไม่มีคนถือผมไม่มีมือถือ
ผู้
ได้ไหม
ผู้ที่มีวุฒิบอก
ผู้ที่มีประสบการณ์การพูด
มีกาลเทศะหน่อย
อ๋อผมนี่นะกำลังจะ
เป็นการเป็นงานนะ
ผม
นั่งเก้าอี้เลยสมมติ
เออดีดี
ดี
มันจะได้เท่ากันอ่ะนะ อ่ะ
เหมือนกันเลย
อันชื่ออะไรนะ
เจ้าพงษ์ซื้อน้องฟีฟ่า
ฟีฟ่า
ฟีฟ่าอ๋อฟีฟ่า
ฟีฟ่ามันกิน
ว่าฟีฟ่า
อันนี้นะเอาข้าวสารมาให้เด้อ เอาไว้กินหุงกินเด้อหุงกินแล้วก็ปลากระป๋องสองแบก เมื่อนี้นะมาช่วยเหลือเบื้องต้นเห็นแล้วเมื่อนั้นนะมีโตน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่
เราพูดหน่อยจาก
อันนี้นะมาจากพี่ใหญ่คนใต้ไม่ทิ้งกันเด้อ เพื่อนแม่ตามอบข้าวสารปลากระป๋องมาให้ เอาไว้กินครับผม
ครับผม
แล้วก็
แล้วก็มีอีกหนึ่งรายการเนาะ
มี
อีกหนึ่งรายการ
นี่เหรอเอ้าอะไรไม่รู้นี่
แต่ว่าน้องผู้หญิงไม่อยู่เนาะ
เออ
เพราะว่าพี่ใหญ่ คนใต้ไม่ทิ้งกันบอกว่าให้น้องมอบให้น้องผู้หญิง
เออ
เราก็อุบไว้ก่อนไว้เซอร์ไพรส์น้องผู้หญิงเนาะ
โอ้โอ้
ไว้เซอร์ไพรส์
โอเค
เดี๋ยว
เพราะว่าน้องผู้หญิงเขาไม่อยู่เนาะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวค่อยเอามาให้
ให้
โอเค
พี่คนใต้เขาบอกว่ายืนให้กับมือน้องผู้หญิงเลยนะ
โอเคครับผม
วันนี้น้องผู้หญิงไม่อยู่เราก็ระงับไปก่อนเนาะ
ผมว่า
ยังไม่บอกเป็นอะไรครับไม่บอก
ผมว่า
ลุ้น
ไม่บอกเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ดีกว่านะครับผม
อย่าเดาอย่าเดา
ของผู้หญิง
อย่าเดาอย่าเดา
อย่าเดาอย่าเดา
อย่าเดาเลยอย่าเดาเลยอย่าเดาเลย
ไม่ต้อง
เอาว่าเรื่องของเราต่อดีกว่า
เอาเลยต่อไป
เมื่อนี้ก็ เอามาให้ จะมีเนาะ
ครับผม